Gossip Star บันเทิงวันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยข่าวของนางเอกสาวคิมเบอร์รี่แอนเทียมสิรินะคะที่ได้ออกมาปฏิเสธข่าวค่ะว่าเธอยังไม่ได้เตรียมที่จะแต่งงานกับพระเอกหนุ่มหมากปริญเร็วๆนี้นะคะ ทำเอาแฟนๆต่างพากันลุ้นข่าวดีนะคะหลังคู่หวานหมากปริญแล้วก็สาวคิมเบอร์รี่ได้ควงกันไปฉลองครบรอบรัก8 ปีสวีทที่ทะเลค่ะจนหลายคนก็คิดเลยนะคะว่าทริปนี้เนี่ยถูกขอแต่งงานชัวร์แถมก็ยังมีข่าวเมาส์ด้วยค่ะว่าทั้งคู่ก็มีแอบไปดูฤกษ์แต่งงานกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะล่าสุดคิมเบอร์รี่ก็ได้เผยถึงทริปทะเลหวานครบรอบ8 ปีค่ะบอกว่าเป็นทริปที่ happy มากๆแต่ก็ยังไม่ได้ถูกเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานนะคะซึ่งเธอก็ยอมรับเลยว่าในใจก็แอบมีแวบคิดบ้างค่ะเนื่องจากบรรยากาศเนี่ยได้แต่สุดท้ายก็ยังไม่ได้มีอะไรนะคะซึ่งเรื่องนี้เธอก็บอกว่ายังต้องขอเวลาอีกนิดนึงค่ะดังนั้นจึงยังไม่ได้ซุ่มดูฤกษ์แต่งยืนยันว่าปีนี้ยังไม่ได้มีข่าวดีแน่นอนไปฟังเสียงคิมเบอร์รี่กันหน่อยค่ะ
ดีเป็นทริปที่ happy มากเลยอะค่ะ คือ ฟ้าฝนอะไรทุกอย่างคือเป็นใจมาก แบบไม่ค่อยเจอฝนตกเลยอะค่ะ แล้วก็โรงแรมทุกอย่างก็คือตอบรับเอ้ยแบบเขาเรียกอะไรต้อนรับดีมาก ความรู้สึกจริงๆนะ มันมีบางแวบ <laughs> มันมีแบบ ไม่ได้เตรียมชุดอะไรสวยไว้เลยนะอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าโรงแรมคือแบบเหมือนผลักบอกว่าขอนะขอนะอะไรอย่างเงี้ย โรงแรมจัดดีมากค่ะ ใช่ใช่คือทุกอย่างเลยเอาจริงๆคือรู้สึกตอนที่แบบ ที่พะงันนะคะคือจะจบทริปแล้ว
ไอ้ที่บอกว่าแบบซุ่มดูเลิกนี่คือจริงไม่จริง
ไม่จริง <laughs> ไม่จริงยังไม่ได้ดูฤกษ์เลยค่ะ
ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนขนาดนั้นใช่ไหม
ยังค่ะ คือถ้ามันรู้สึกว่าใช่แล้วอะไรเงี้ยเราน่าจะบอกแน่นอนค่ะ
ปีนี้ยังไม่มีข่าวดีแต่ปีหน้าก็ไม่แน่นะคะคุณผู้ชมยังไงคงต้องรอลุ้นกันต่อไปสำหรับคู่รักคู่นี้นะคะ